จะขึ้นรถไปบ้านเขาอีกนะคะ ประมาณสี่สิบกิโลค่ะ ไปค่ะ ฮะ
กินน้ำก่อนได้อยู่วะค่ะ
หาน้ำกินก่อน ตอนนี้ต้องการกาแฟมากนะคะ จะซื้อโอเลี้ยงกับยายก่อนนะคะ ที่ด่านพอดีเลยค่ะ เพราะว่าเข้าไปข้างในมันจะไม่หมดรอแป๊บนึง รอกาแฟก่อน แก้วละสามสิบบาทนะคะ ไม่แพงค่ะ ยายกำลังทำให้ เลี้ยง อ๋อแก้วละสามสิบเองนะคะ แก้วละสามสิบค่ะ ไม่แพงนะคะ ไปค่ะ ไปต่อนะคะเหลืออีกสี่สิบโลค่ะ ต่อนะคะยืนรอนุ้ยอยู่คนเดียว รถที่เราต้องขึ้นนะคะ อ่านว่ายังไงอะ ม่วงจำปาเหรอ ผังแดงม่วงหาด ขึ้นคันนี้ใช่ไหม เราต้องขึ้นคันนี้นะคะ อ๋อ
แล้วย่าอย่าขึ้นไปเทิงบ่ได้
เอาขึ้นขึ้น ไป ลุย
กันเจอนังนี้บ่ คืนนี้บ่อันขนาด
ได้ที่นั่งแล้วนะคะ นั่งรถโดยสารเข้าไปฝุ่นไงงองแน่นอนเลยนะคะ กินโอเลี้ยงก่อน
มีเฮาแน่ก็จะเฮาอัน
แต่ละคนนะเซลฟี่เซล
ไหนไหนไหน
ผู้บ่าวหมอลำเนี่ย
ผู้บ่าวหมอลำบ่ มุ่งหน้าสู่ปากเซนะคะสี่สิบกิโล ไปเลย
ไม่ถ่ายด้วยเตียงของ
เราวิ่งเลนขวานะคะ เราวิ่งเลนขวานะ เราไม่ได้วิ่งเลนซ้ายนะคะ งงไหมคะ ตอนแรกก็งงเหมือนกัน อ้าวต้องข้ามด่านข้างหน้าเด้อ ไป จ่ายเงินค่าผ่านทางข้างหน้าอีกใช่ไหม เขาพวงมาไล่ซ้ายเนาะ เอาพวงมาไล่ขวา